เจาะลึกภารกิจขุดรากถอนโคนความเสี่ยงใต้ดิน TMAC ลุยร่องคูเลต ลึกแค่ไหนก็ต้องเจอ คุณรู้ไหมว่าความตายที่น่ากลัวที่สุด คือความตายที่มองไม่เห็น และมันอยู่ใต้ฝ่าเท้าคุณแค่ไม่กี่เซนติเมตร วันนี้ที่ร่องคูเลตแผ่นดินกำลังสไลด์ทับถมระเบิดให้ลึกลงไปอีกหลายเซนติเมตร แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะสำหรับหน่วย TMAC ทุ่นระเบิดที่ปลอดภัยที่สุด คือทุ่นที่ถูกกู้ขึ้นมาแล้วเท่านั้น ใครบอกว่าชายแดนสงบ มาดูของจริงทางนี้ นี่คือข้อมูลวงในที่สื่อหลักอาจไม่ได้บอกคุณครับ ภารกิจนี้ไม่ใช่แค่เดินถือเครื่องตรวจแล้วจบ แต่นี่คือยุทธวิธีพิชิตพันธสัญญาออตตาวาของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ TMAC ที่ร่องคูเลตเนี่ยดินมันสไลด์ทับถมทุ่นเก่าจนลึกลงไปหลายสิบเซนติเมตรครับ เครื่องตรวจทั่วไปอาจจะบอด แต่เรามีเขี้ยวเล็บที่เหนือกว่า นั่นคือสุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดที่ฝึกมาเพื่อดมกลิ่นความตายโดยเฉพาะ ต่อให้ดินจะหนา หรือภูมิประเทศจะโหดแค่ไหน ถ้ากลิ่นระเบิดโชยมา พวกเขาไม่มีทางรอด ฟันธงเลยนะ งานนี้ไม่ใช่เรื่องมนุษยธรรม แต่มันคือเรื่องศักดิ์ศรีและความเคารพต่อเพื่อนร่วมชาติที่อยู่ตามแนวชายแดน การที่หน่วย TMAC ประกาศกร้าวว่าจะตามจนกว่าจะเจอ มันสะท้อนถึงวินัยทหารไทยที่กัดไม่ปล่อย ยุทธศาสตร์นี้สำคัญมาก เพราะถ้าเราเคลียร์พื้นที่ไม่ขาด พื้นที่นั้นก็คือเขตแดนที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ไปตลอดกาล นี่คือการรบกับอดีต เพื่อสร้างอนาคตที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงครับ ทหารไทยทำงานหนักขนาดนี้ ขุดดินทุกเซนติเมตรเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา คุณล่ะ ให้กำลังใจพี่ๆ TMAC กันหน่อย พิมพ์ลงในคอมเมนต์ให้สนั่นช่อง เวลาพี่ทหารเข้ามาเห็นจะได้รู้ว่าคนแนวหลังสนับสนุนเขาเต็มที่ และคุณคิดว่าพื้นที่ไหนในไทยที่ควรได้รับการกู้ระเบิดเร่งด่วนที่สุด พิมพ์บอกเราหน่อย ผมอ่านทุกคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อความจริงที่ดุดันนี้ออกไป นี่คือ 28HB NEWS ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ